ครับผมอ่า P B Card Games นะครับก็มาสู่รอบสองนะครับของ V Standard นะครับอ่าเป็นการเจอกันระหว่างอ่าน้องโอ๊ตนะครับฝั่งขวานะครับอันนี้คือแชมป์เก่าเรานะครับแชมป์เก่าร่วมนะครับแล้วก็อ่าเจอกับน้องออกัสนะครับเด็กใหม่ของเราฝั่งซ้ายโดยที่น้องออกัสเริ่มก่อนครับ
โอเคต้นแวนครับแคทเดวิล
ผมเริ่มก่อนนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยอ่าเจเนซิส
อืม
โอเคไม่ได้ทราบ
จบ turn ครับ
เชิญจั่วครับผมโอเคไลท์มิลเลอร์แล้วครับจั่วหนึ่งใบอืมไม่เอาแปดพันแวนเลยครับ
แปดพันตีแวนจ้ะ
อ่า เขาไม่ได้เปิดไมค์
อ๋อเหรอน้องเปิดน้องออกัสเปิดไมค์ยังครับฮัลโหลน้องออกัสเปิดไมค์ด้วยนะครับ
สักครู่นะครับ
โอเคโอเค
จากทรงแล้วเหมือนบ้านจะวุ่นวายนิดนึงก็เลย
สักครู่นะครับเดี๋ยวผม
ได้ได้ครับได้
เรียบร้อยไปซะแล้ว
อันนี้คือหมายถึงว่าอ๋อมีแมวอยู่ด้วย <laughs> มี
เหมือนเขาจะเหมือนเขาจะไม่ว่างนิดนึงก็คือเหมือนจะแบบว่าค่อนข้างแบบบ้านวุ่นวายนิดนึงก็คืออาจจะโดนใช้งานโดนอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคได้ได้เอาไม่ว่ากันนะครับเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กดีไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าแต่ว่าอ่ะปกติพี่ไม่แน่ใจเหมือนน้องโอ๊ตน่าจะเป็นคนมีประสบการณ์แล้วก็น้องเป็นจัดด้วยใช่ไหม
ประเด็นคือ ไม่ได้เป็นครับ
อ๋อไม่เป็นเหรอปกติเนี่ยเวลาเวลาเราแข่งอันนี้พี่ขอถามหน่อยเหมือนกับเราสามารถขอเวลานอกได้กี่ครั้งอะถ้าเกิดเราแข่ง
แค่รู้จัก ครับ
Discord
ปกติเวลาแข่ง Discord นี่ถ้าเวลานอกเราจะคุยกันส่วนตัวเราจะไม่ได้บอกจัดนะครับก็คือแบบบอกเขาแบบว่าแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแต่ว่าคือทั้งหมดทั้งมวลนี่คืออยู่ในเวลาที่จำกัดถูกไหมคือยังไงก็ต้องครึ่งชั่วโมงเนาะ
ต้องครับยังไงยังไงก็ต้องสมมติว่าตามการแข่งแข่งจัดบังคับสี่สิบนาทีจบถ้าเราไม่ว่างสี่สิบนาทีอ่าเอางี้ครับก็คือปกติเนี่ยตามที่จัดบอกก็คือสมมติว่าเขาแบบไม่ว่างจริงๆเนี่ยให้โทรให้แจ้งจัดแล้วก็ให้จัดเข้ามาและให้จัดเฝ้า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ทีเนี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่อะครับก็คือจะบอกไปเลยว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะสัญญาณพี่ขาด
ไปเรื่อยๆดูตามครับว่าแบบว่าไม่ว่างเพราะอะไรต้องดูตามสาเหตุอะครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
แต่ถ้าแบบสมมติว่าสมมติว่าใช้บอกเดี๋ยวมานะครับแป๊บหนึ่งแล้วหายไปเป็นสิบนาทีอย่างงี้อันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันก็คงต้องต้องแจ้งแจ๊ดแจ้งว่าแบบหายไปสิบนาทีเลยครับกินเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม มันเคยมันเคยเจอเหมือนกันนะนี่ระหว่างน้องเขาไม่มานะเคยเจอกรณีที่ว่าเหมือนว่าหลุดเหมือนกัน <laughs> หลุดสองทีพี่ปรับแพ้นะหลุดนั่นคือเน็ตหลุดเน็ตหลุด
อ๋อ ถ้ากล้องถ้ากล้องถ้ากล้องหลุดนี่ปกติของจัดนี่ถ้าหลุดเกินห้าวินี่ปรับแพ้ได้เลยครับ
โอ้โหโอเคอ่ะมาแล้ว
ห้าวิหรือห้าห้าวิหรือสิบวิเนี่ยแหละไม่แน่ใจเหมือนกัน
ได้
ครับผมเมื่อกี้ทำอะไรนะ
แวนตีครับ
โอเคตีแวนครับ
ไม่ตอบครับ
ได้เช็คครับ บอร์ดครับ
ครับผม damage check ครับไม่มี trigger ครับ
อูลิเซสโอเคผ่านเลยครับ
ครับผม จั่ว ride
เอาโอเค
battle ครับ
เชิญครับ
เก้าพันครับ
หมื่นห้ามิตรครับ
ครับผม เช็คครับไม่มี trigger ครับ
โอเคคนนั้นชื่ออะไรนะ ขอบคุณเขาโอเคไม่เป็นไรอ่าผ่านเลยนะครับ
ครับผม
เชิญจั่วครับ ride เป็น ride เลสเตอร์ครับ พอเป็นจากเคาน์เตอร์โก โอเคอันนี้เก้าพันตี van ครับ
ไม่ก่าย
ได้เช็คครับพี่ครับอันนี้ออแวนเลย
โอ้
ครับผม เช็คครับ critical trigger ครับให้ vanguard ครับ
โอเค
second check ครับ critical trigger ครับให้ผล vanguard ครับ
โอเคอันนี้เก้าพันตี van ไม่เข้าครับไม่ฮิตมีเช็ค <chuckles> มันไม่ฮิตอยู่แล้ว <laughs> โอเค skill เมื่อไม่ฮิตครับเปิดหัวกองเจ็ดใบครับหยิบการ์ดที่มีชื่ออะไรสักอย่างที่เรากินอะไร ไม่เกินสองใบครับเอาหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลงหลุม แต่ว่าไม่มีครับสับกองเล่นครับถ้าไม่เจอให้ soul charge หนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยพลัง van ไงครับ
อืม
soul charge ครับ โอเคผ่านเลยครับ
ครับผม รอ
นี่ไม่โกะวอ โอเค
เออ อืมขอคิดกันนะครับ
เชิญครับ
ฟอสวันแวนครับ
โอเคครับราชินีแห่งการพยากรณ์ฮิเมโกะ
คอครับ
โอเคอากิเลสปะตอนนั้น
อืม อะไรนะครับ
ป่าไม่มีอะไรครับผมแค่นึกชื่อตัวในการเลย
<chuckles> เขาถามชื่อเขาถามชื่อไม่มีอะไร
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อ
อ่านั่นมันมันจะมีตัวทำมันจะมีตัวคล้ายๆกันคืออากิเลสกับอูริเซสมั้งผมจำไม่ผิดอูริเซสคือเกรดสองนะอากิเลสคือเกรดหนึ่ง
ขอโทษ
อื
อ๋อ
ม ลึกซึ้งจริงๆนะครับผู้ชายคนนี้
เออผมผมผมเล่นเจเนไง <chuckles>
อื ม
ครับผม battle ครับ
เชิญครับ
แวนการ์ด boost ตี สามหมื่นหนึ่ง
เข้าครับ เข้าเลยครับเข้าเลย
ครับผมเช็คครับไม่มี trigger second check ครับไม่มี
มัน
trigger ครับ
ตามเช็คครับ heal trigger ครับพลังแหวน
ครับผมจบเทิร์น
เพื่อนจั่วครับ <chuckles> assist ครับ assist
โอ้แอซิดนะครับ
อ่าเป็นคีย์หนึ่ง heal หนึ่งครับมีมิลเลอร์แลบหนึ่งใบมีเกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งเป็นของตัวเสิร์ชที่ลาแล้วก็มีเป็นเลฟเลเตอร์สองใบครับแล้วก็ไลท์เลเตอร์ใบหนึ่ง โอเคอืมคิดก่อนนะครับ มีหนึ่งแดม เล่นใครคุ้ม เล่นคนนี้คุ้มไลท์เป็นอ่าเลือกซันบาคูแล้วกันครับ สิบใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ride เลสเตอร์เหลือสองใบเลฟเหลือสองใบเอา ride ออกใบหนึ่งครับอีกใบหนึ่งเป็น critical ครับ
โอ
มาจากเกม
้
โอเคอ่า ride เป็นมังกรข้างบาลองยุทธซันบะคูครับอ่าโอเค Accel ทูครับ จั่วหนึ่งใบ โอเคคลิกถูก ไม่คุ้มเลย พอครับ พอ ห้ามไว้ไม่ห้ามดีกว่าตีแล้วครับเอาแวนตีเลยครับหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมฮิวครับเออสองไลท์เข้าครับ
โอเคครับถ้าวินได้ครับไม่มี trigger ครับไม่มี trigger ครับ
โอ้
โอเคอันนี้หมื่นสามตี van ครับ
อืม ไม่จ่ายครับ
เชิญครับ
เช็คครับไม่มี trigger ครับ
โอเคอันนี้เก้าพันตีไม่เข้าครับเมื่อตีไม่ฮิตครับเปิดเจ็ดครับหาศิลาสองใบหนึ่งใบลงหลุมหนึ่งใบขึ้นมือได้ครับถ้าไม่เจอ soul charge หนึ่งหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะสองใบเลยครับ
โอ้เจอนะครับรอบนี้ ถ้าเจอก็ไม่ต้อง soul charge แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคสิบใบครับแล้วก็หนึ่งใบลงหลุมครับหนึ่งใบขึ้นมือจากนั้น skill คนนี้ครับเมื่อเห็น unit ตัวไหนก็ได้ตีไม่ฮิตครับเอาเข้า soul ครับหยิบชินายหลุมขึ้นมือ
โอ
ผ่านเล้ยครับ
ครับผม stand and draw
ไม่เล่นซันบาคูเล่นชิลาไม่ง <chuckles>
<laughs>
ไลท์ครับ กิฟสองให้ข้างครับ เอ้ยกิฟหนึ่งครับ
โอเคอิวานากะเนาะ อิวานากะ
คอครับ
คิตะ
skill ครับ counter blast หนึ่งลด soul blast สองครับ
โอเคครับ อันนี้บวก
skill เบนี้ soul blast สามกลายเป็น soul blast หนึ่งครับ
โอเคครับ เล่นไรปรับบอสหรอ มันก็ไม่ต้องลง
จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
โอเคครับ
เอา draw trigger เข้า soul ครับไม่ส่งผลอะไรครับ
ดอเป็นดอพีจีเหรอครับ
ใช่ครับต่อพีจีครับ
โอเค ถ้าไลท์ถ้าไลท์อิวานากะเอาดอพีจีเข้าโซ
ครับผมมันจะบอกเพิ่มตามค่า shield ครับแต่อันนี้ไม่มีค่า shield ครับ
ตอนนี้ตอนนี้มือกี่ใบครับ
มือเหรอครับ
ครับผม
มีหกใบครับ
โอเคคือฮิเมโกะใบหนึ่ง
<laughs>
อืม battle ครับ
เชิญครับ
สามหมื่นหนึ่งพันครับโจมตี vanguard ครับ
ไม่การ์ดครับ
เช็คครับไม่มี trigger ครับ second check ครับไม่มี trigger ครับ
โอเค damage check ครับ ไม่มี trigger ครับ
ครับผมสองหมื่น van ครับ
ไม่การ์ดครับ damage check critical ครับ พลัง van
ครับผมจบ turn ครับ
โอเค stand and draw ครับ โอเค ไม่ไรครับ อ่ะ call เลฟเอเลสเตอร์ครับ กด skill ซันบาคูครับ counter blast หนึ่งครับ soul หนึ่ง call เลสเตอร์ไม่เกินหนึ่งใบจากกองครับ call เป็นเลฟอ่ะเขาเอ๊ะไม่เลฟ call เป็น ride เลสเตอร์ครับจากนั้นครับ ถ้าในสนามผมมีเลฟเอเลสเตอร์กับ ride เลสเตอร์ในสนามครับ turn ต่อไปอีกฝ่ายไม่สามารถ ride เกรดสามหรือสูงกว่าทับเกรดสามได้ครับ
อ๋อ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจากนั้นครับเทคของซันอาเทคของ ride เลสเตอร์ครับเมื่อเข้าสนามครับ ถ้าผมมี van เป็นซันบาคุ สามารถ counter blast สองใบครับอ่าแล้วมีซันบาคุแล้วมีเลสเตอร์ใบอื่นด้วยนะเอา counter blast สองครับเอามือหนึ่งใบเข้า soul เอาเป็นเอาเป็นอะไรดี เอาเป็น ride เลสเตอร์ครับ อีกฝ่าย turn ต่อไปครับ vanguard ไม่สามารถ stand ได้ครับ
อ๋อ
พ่อคนนี้ครับ อืม
แวนการ์ด stand ไม่ได้นี่คือเรา ride มันมันจะยืนไหม
ก็ผมห้าม ride ไปแล้วไง <chuckles>
อ๋อเหรอไม่ได้ทั้งสองอย่างเลยนะโอ้
ครับผม ตอนนี้มือมีแปดใบเนาะ
ครับผม
แปดใบสี่ damage สี่ damage เหรอโอเค
ใช่ครับสี่ damage ครับ
ลงชิรายุกิครับ skill ชิรายุกิเข้าสนามครับ soul สองใบครับ ถ้าลบแถวหน้าห้าพันครับ แต่ถ้าลง van หรือการ์ดจะลบหมื่นแทนนะ โอเค ตีแล้วครับ อันนี้ van บวกห้าพันด้วย จะเป็นเอางี้ก่อน อันนี้สิบสี่ตี van ครับ ขอสิบสี่เหรอ คุณยืนแปดพันขอหมื่นครับ
ลักกี้อะไรตีครับ
เอา rear ตีครับหมื่นสี่
อืมเอาพี่
เบาที่สุดในสามโลก
กี่ทีครับ
นิดเดียวครับ
ไม่ก่ายครับ
เชิญครับ
เช็คครับไม่มี trigger ครับ
โอเคครับอันนี้ว่าห้าพันด้วยเป็น
โอ้บ่อยเนาะ
van ตีสองหมื่นห้าครับ van ทางนั้นยืนแปดพันครับสองหมื่นได้หนึ่งอ่าใช้ พี จี มี skill นะครับ
เอออะไรนะครับเมื่อกี้เออเครื่องผมหลุดครับ
โอเค ถ้าใช้ Perfect Guard มี skill ครับ อันนี้ตีอยู่ที่สองหมื่นห้าครับ
ก็ใช้ Perfect Guard มี skill อะไรครับ
skill คนนี้ครับ เมื่ออีกฝ่ายใช้ Perfect Guard ในช่วงที่ van ตีครับ สามารถเอา drop หนึ่งใบกลับใต้กอง แล้ว call ตัวที่หน้าเหมือนกับ van ลง rear ได้ครับ
ที่เท่าไหร่ครับ
ตีอยู่ที่สองหมื่นห้าครับ
มีโอกาสครับไม้เดียวเข้าครับ
โอเคครับผม Twin Drive ครับ ไม่มี trigger ครับ
ครับผม
อ่า draw trigger ครับ พลัง van เลย จั่วหนึ่งครับ
โอ้
เออเข้าใช่ไหมครับ
เข้าจ้ะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ผม damage check ครับ ไม่เข้าครับหก damage แพ้ครับ
โอ
โอเคครับผม
้
ผม
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ อ้าว เขาไปแล้วนะ โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่
โอ้โหดนะครับโหดเป็นเหมือนกับว่าเรียงเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงนะจัดสมการแล้วก็โบ๊ะบ้าเลยนะ
<laughs>
<chuckles>